อัปเดตแฟนต้า สวัสดีค่ะ แฟนต้าขาเจ็บ อ่ะเจ้าดูดูดูดมกล้องดมกล้อง ดมกล้องแฟนต้าหนูน่าสงสารโดนพี่โซโลลุม โอ้หาไม่เจอวันหนึ่ง เกือบนอนไม่หลับสวัสดีค่ะ เอ้ยเอ้ยสวัสดีค่ะแฟนต้าเมื่อไหร่จะหายล่ะลูก
มันเริ่มเอาเท้าลงได้ไหมเห็นไหมมันเริ่มเดินด้วยเท้า
ตั้งแต่มีลูกหมามานี่ไม่ค่อยมีใครสนใจเริ่มเอาลงได้แล้วโอ้ยน่าสงสาร
หาเสา
ได้ไหมเนี่ย แฟนต้าเท่าไหร่แล้วแฟนต้ากี่เดือนดมกล้องดมกล้อง หนูเป็นแมวที่เรียบร้อยที่สุดตั้งแต่เลี้ยงมาเลยลูก ไม่ดื้อไม่ซนเลย จะอัปเดตหน่อยไม่ค่อยมีใครได้เห็นแฟนต้าเลยช่วงนี้เดี๋ยวจะหาว่าไม่สน โอ้ ห้องเธอฉันซ่อมแอร์ไป800ทำไมมันไม่ฉ่ำวะ
นั่นแหละ
หรือแดดมันเข้าหน้าห้องเยอะ
แดดมันเข้า
พี่อุ่นต้องเอาม่านมาปิดข้างบนอีกเหมือนห้องป๋า
อะไรอม
โดดขึ้นได้ไหมน่ะ
ได้ค่ะ
อึ๊บได้อยู่
ลองเฮ็ด เย็นไหม
อึ๊บได้อยู่โอ
เนี่ยมันชอบนอน้มุมนั้นน่ะเนี่ยตุ๊กตาชมพูอ่ะ
ไหนมุมตุ๊กตานะ
ใช่
แม่แล้ว
มันเย็นเด่น
เอ
จะมั้
ยรักเหมือนเดิมแหละลูกไม่ใช่มีลูกหมาแล้วทิ้งแฟนต้านะคะ
น ทิ้งบุญหลง เหมียว
บ๊ายบาย